Hi everyone! Welcome to English with PangPond. Today we are going to learn some words. So, are you ready? Of course you are. Let's go!
อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ๆก็สะอึกอะตลกจัง
ตลกตรงไหนฮะ
ฮ่าฮ่าอึกอึกยังกะกบเลยนะอาเล็ก อ๊อบ อ๊อบ อ๊อบอ๊อบอึกอึกอึก อึก นี่ยังสะอึกไม่หายกันอีกเหรอเนี่ยอ๋อก็นั่งนะสิอึก
ช้าลำคาญเลี้ยวนะ
ทำไมอยู่ก็ทำเสียงแปลกๆอย่างกับกบเลยแฮะสะอึกเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เนี่ย
เอ๊ะ กบสองตัวเนี่ยตามมาทำไมเนี่ยรู้เหรือว่าเล่งหงอยู่ไหนอะ
เอ๊ะหน้ามันเหมือนเล่งเลยนั่นเนี่ย
จริงด้วยตัวนี้หน้าก็เหมือนหงเลยอะ
ฮะ หรือว่าเล่งหงจะกลายเป็นกบไปแล้ว
ฮะจริงเหรอ
มนุษย์โลกกลายเป็นกบได้ด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อ มีนะมีแม่กุ้งเคยเล่าให้ฟังเรื่องเจ้าชายกบไง เจ้าชายกลายเป็นกบ
กลายเป็นกบเหรอ ที่แท้การสะอึกนี่เป็นอาการแรกเริ่มก่อนที่มนุษย์จะกลายร่างเป็นกบนี่เอง พวกมนุษย์เนี่ยมีความลับเยอะจริงๆ
ยอดเลยเล่งหงแปลงร่างเป็นกบได้ด้วยปานจะแปลงร่างเป็นไอ้แมงสาบมั่งดีกว่าอะโชอะโช
แล้วจะแปลงร่างกลับมาเป็นมนุษย์ได้หรือเปล่า
อ๋อ ก็ต้องได้สิเนาะเล่งหงแปลงร่างกลับมาเล่นกันต่อเถอะ
อับอับ อับอับ
เอ๊ะเจ้าชายกบเหรอ
ครับแม่กุ้งจำได้ไหมที่เคยเล่าให้ปอนฟังอ่ะ
อ๋อจำได้สิลูก เจ้าชายถูกสาปให้กลายเป็นกบไงล่ะลูก
แล้วทำยังไงถึงจะกลับมาเป็นมนุษย์ตามเดิมล่ะครับ
ในนิทานนั่นเหรอก็ต้องจุ่มพิษไงล่ะจ๊ะ
จุ่มพิษเหรอ
จุ่มพิษเหรอ
ใช่จ้าจุ่มพิษด้วยความรักของเจ้าหญิงเลยทำให้เจ้าชายกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้งแล้วเจ้าชายและเจ้าหญิงก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปชั่วนิรันดร์
อ่ะ
เย้
ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะคิดเด้ต้องจูบกบ
อ้าวแล้วปังปอนล่ะ
ปอน
ฮะ
สะอึกอยู่
เฮ้ยปังปอนจะกลายเป็นกบไปอีกคนแล้วล่ะเนี่ย
ใช่แล้ว คิดเด้ต้องช่วยพวกเราด้วยนะ
ไงให้เล่งกับหงหนีไปแล้ว
อย่างนี้นะ
เอาละเด็กๆวันนี้เราจะมาว่ายน้ำท่ากบกันนะ
ว่ายน้ำท่ากบ
นะคะ
กบ เล่งห อย่าหนีนะมาให้คิดเด้จูบซะดีๆเฮ้ยเฮ้ยโอ้
อ่ะอ่ะอ่ะ แอบ
อย่าหนีนะ
อับอับ
อัพอัพ
อับอับได้กลับบ้านแล้ว
ดีใจจังอัพอั
อับอับ อับอ
พกลับบ้านกัน
ับ
อัพอัพ
จับได้แล้วปังปอน อ้าว
เย้
วาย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 
จูบกบเข้าไปเต็มๆเลยอ่ะ
อะปังปองลือไปจูบกบทำไมกันอ่ะ
เย้เล่นกับหงกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว หืม เอา กบนั่นไม่ใช่เล่นกับหงหรอกเหรอ ลือพูดเรื่องอะไรกัน
หลวงพ่อเดินผ่านมาพอลีนาก็เลยช่วยพวกเราขึ้นมานั่งพักอยู่ในวัดน่ะ
ก็เลยเผลอหลับไปเลยอ่ะ
คิดว่าเล่นกับหงกลายเป็นกบไปแล้วซะอีก
จะบ้าเหรอใครจะกลายเป็นกบไปไล่
ทำเสียงอบอบเหมือนกบเลยนี่นาคิดเด้
<laughs> ที่สะอึกน่ะไม่เกี่ยวกับกลายเป็นกบหรอกนะสะอึกก็คือเสียงที่เกิดขึ้นเวลาหายใจออกตอนกระบังลมหดตัวหรือกระตุกทันทีน่ะเหตุผลที่เกิดก็ไม่แน่นอนหรอกบางทีก็เกิดขึ้นเองบางทีก็อาจเพราะทานเครื่องดื่มที่มีก๊าซหรือแอลกอฮอล์มากไปบางทีเครียดๆก็สะอึกได้เหมือนกันนะ
แล้วทำยังไงถึงจะหายได้ล่ะครับคิดเด้
วิธีแก้การสะอึกมีหลายวิธีนะบางคนก็ให้ดื่มน้ำจากอีกฝั่งหนึ่งของแก้วบางคนก็หายใจเข้าออกลึกๆในถุงกระดาษบางคนก็เอามืออุดหูหายใจเข้าออกช้าๆหรือบางครั้งก็ทำให้ตกใจก็หายได้เหมือนกัน
สรุปว่าสะอึกก็ไม่เกี่ยวกับกบละสินนะ
อาปังปองจะกลายเป็นกบเลี้ยว
จะว่าไปอยู่บนโลกนี้ก็ดีเหมือนกันมีอะไรสนุกสนุกให้เรียนรู้อีกเยอะเลยนะเนี่ยคิดเด้
Listen and repeat with me.
Swimming pool. Swimming pool. S W I M M I N G P O O L. Swimming pool. Swimming pool.
สระว่ายน้ำ
Laugh. Laugh. L A U G H. Laugh. Laugh.
หัวเราะ
Frog, frog. F R O G. Frog, frog.
กบ
Lotus, lotus. L O T U S. Lotus, lotus.
ดอกบัว
Monk, monk. M O N K. Monk, monk.
พระสงฆ์
That was fun, right? Oh no! It's time to say goodbye. But don't worry, we'll come back real soon. See you next time. Oh hey, almost forgot. Be sure to subscribe to our YouTube channel, PangPondClub, so you won't miss a thing.